สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ The Insight X จะพาคุณไปเจาะลึกข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการเทคโลก เมื่อ Alibaba กำลังซุ่มพัฒนาชิป AI ตัวใหม่ ที่อาจเข้ามาท้าชนยักษ์ใหญ่อย่าง Nvidia พร้อมพลิกโฉมภูมิทัศน์ AI และ Cloud Computing ของจีนและทั่วโลก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชิป แต่คือยุทธศาสตร์สำคัญที่บอกว่าใครจะเป็นผู้คุมเกมในอนาคต เรื่องราวนี้สำคัญแค่ไหนต้องฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ กรณีศึกษา และเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร และแนะนำให้สนับสนุน The Insight X ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงข่าวใหญ่ในแวดวงเทคโนโลยีครับ Alibaba บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีน ได้ประกาศการทดสอบชิปปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ตัวใหม่ ซึ่งออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายกว่ารุ่นก่อนๆ ชิปตัวนี้มีเป้าหมายเพื่อรองรับงานด้าน AI Inference ที่หลากหลายมากขึ้น และจะทำให้ Alibaba สามารถแข่งขันในตลาด AI ที่พัฒนาอย่างรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือชิป AI ตัวใหม่นี้กำลังถูกผลิตโดยบริษัทจีน ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนทิศทางจากการผลิตโปรเซสเซอร์ AI ก่อนหน้าของ Alibaba ที่เคยผลิตโดยบริษัท Semiconductor Manufacturing ของไต้หวัน การเคลื่อนไหวนี้สอดคล้องกับแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นในหมู่บริษัทเทคโนโลยีของจีน ที่เน้นการพัฒนาเทคโนโลยีที่ผลิตในประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ Nvidia ผู้ผลิตชิป AI ชั้นนำต้องเผชิญกับความท้าทายด้านกฎระเบียบในตลาดจีน เราคงจำกันได้ว่าชิป เอ ยี่สิบ ของ Nvidia ซึ่งเป็นโปรเซสเซอร์ AI ที่ทรงพลังที่สุดที่บริษัทได้รับอนุญาตให้ขายในจีน ได้เผชิญกับอุปสรรคสำคัญเมื่อต้นปีนี้ เมื่อถูกสั่งห้ามอย่างมีผล เนื่องจากการดำเนินการของรัฐบาลสหรัฐ แม้ว่ารัฐบาลสหรัฐจะยกเลิกข้อจำกัดบางส่วนทำให้ Nvidia กลับมาขายชิป เอช ยี่สิบ ในจีนได้แล้ว แต่บริษัทในประเทศก็เร่งพัฒนาโปรเซสเซอร์ทางเลือกที่สามารถใช้ทดแทน เอช ยี่สิบ ได้ ชิป เอช ยี่สิบ แม้จะทรงพลัง แต่ก็ไม่ได้มีขีดความสามารถในการประมวลผลเทียบเท่ากับชิป เอช หนึ่งร้อย หรือ Blackwell Series ที่ล้ำหน้ากว่าของ Nvidia ในฐานะ Cloud Computing ที่ใหญ่ที่สุดในจีน Alibaba เป็นหนึ่งในลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ Nvidia ดังนั้นการพัฒนาชิปของตัวเองจึงเป็นสิ่งที่น่าจับตาเป็นพิเศษ การเน้นการพัฒนาชิปในท้องถิ่นนี้ อาจปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์การแข่งขันทำให้บริษัทจีนลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และตอบสนองความต้องการในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นครับ Alibaba ยังมีข่าวดีอีกอย่าง คือประกาศรายได้ในส่วนธุรกิจ Cloud Computing เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสเดือนเมษายนถึงมิถุนายน ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ การเพิ่มขึ้นของรายได้นี้มาจากความต้องการบริการคลาวด์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญของบริษัท การผสมผสานระหว่างชิป AI ตัวใหม่ และบริษัท Cloud Computing ที่เติบโตอย่างรวดเร็วทำให้ Alibaba อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ ในภาคเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการแข่งขันในตลาดทวีความรุนแรงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณแบรนดัน เอเฮิร์น หัวหน้าเจ้าหน้าที่การลงทุนของ KraneShares ก็มองว่าแม้การพัฒนาชิปของ Alibaba จะเป็นปัจจัยหนุน หรือ Added Tailwind แต่ก็ไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนการเติบโตหลักของบริษัท เขาให้ความสำคัญกับการที่บริษัทคลาวด์ของ Alibaba มีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยมีรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบเป็นปี ซึ่งเขาเชื่อว่าคลาวด์ที่ขับเคลื่อนด้วย AI จะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของบริษัทในอนาคต และเขายังมองภาพรวมอีกว่า หากรัฐบาลสหรัฐยังคงจำกัดการเข้าถึงชิปประสิทธิภาพสูงของ Nvidia ทางจีนและประเทศอื่น ๆ ก็จะต้องผลักดันให้บริษัทของตนเอง หาทางออกที่เชื่อถือได้ ซึ่งเราก็เห็นบริษัทจีนอื่น ๆ อย่าง Cambricon ที่หุ้นพุ่งกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ หรือฮู้ฮังแซมมี่ที่พร้อมจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้เช่นกัน นอกจากนี้คุณแบรนดันแอเฮิร์นยังกล่าวถึงแนวโน้มโดยรวมของหุ้นจีนว่า ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมา หุ้นจีนได้ทำจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดใหม่ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นสัญญาณของแนวโน้มขาขึ้น เขามองว่าตลาดหุ้นจีนกำลังอยู่ในช่วงการ re-rating หรือการปรับระดับการประเมินค่าใหม่ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลงทุน บทเรียนที่ได้รับจากเรื่องราวนี้ หนึ่ง. นวัตกรรมภายใต้แรงกดดัน สถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์และความท้าทายด้านกฎระเบียบกำลังเร่งให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมภายในประเทศอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในจีน สอง. การลดการพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติ บริษัทเทคโนโลยีจีนกำลังเดินหน้าสร้างความสามารถในการพึ่งพาตนเอง เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีสำคัญ สาม. Cloud Computing คือหัวใจสำคัญ Cloud Computing ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ไม่ได้เพียงแค่เป็นแหล่งรายได้ที่เพิ่มขึ้น แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มสำคัญในการต่อยอดเทคโนโลยี AI สี่. Alibaba ในฐานะผู้กำหนดทิศทาง การที่ Alibaba ก้าวเข้ามาพัฒนาชิป AI ของตัวเอง ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ห้า. โอกาสในการลงทุนในตลาดจีน แม้ตลาดจีนจะมีความผันผวน แต่ผู้เชี่ยวชาญก็มองเห็นสัญญาณบวกและ re-rating ของหุ้นจีน ซึ่งอาจเป็นโอกาสสำหรับผู้ลงทุนที่มองเห็นศักยภาพ นี่คือภาพรวมของสถานการณ์ล่าสุด ที่กำลังพลิกโฉมวงการเทคโนโลยีโลก และ Alibaba ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่กำลังก้าวขึ้นมาท้าทายอำนาจเดิมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ The Insight X ในวันนี้ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาเสนอจะช่วยให้คุณเข้าใจภาพรวมของเทคโนโลยีและตลาดจีนได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมสนับสนุน The Insight X ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Insight X, Technology Business, your next step.